ครับทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่หกกันอีกรอบนะครับโจทย์ข้อที่หกนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ b เท่ากับ รูทสามบวกหนึ่ง c เท่ากันกับสองกำหนดให้มุม a เท่ากับสามสิบองศาจงหาด้าน a มุม b และก็มุม c นะครับ A เราอยากรู้ด้าน A นะครับจากสูตรสามสูตรของเราหนึ่ง สอง สามพบมายกมาเลยนะครับคือ A ยกกำลังสองนะครับเท่ากันกับ b ยกกำลังสอง บวก c ยกกำลังสองลบสอง บี ซี นะครับและก็ cos ของมุม A นะครับแทนค่าไปนะครับทีนี้ a กำลังสองเราไม่รู้ b คือรูทสามบวกหนึ่งนะครับทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย c คือสองยกกำลังสองลบสองนะครับคูณด้วย b b คือ รูทสามบวกหนึ่งนะครับ c ของเราคือสองนะครับแล้วก็ cos ของมุม A คือสามสิบองศา ค่อยๆแทนค่าลงไปนะครับ a กำลังสอง ตัวนี้เป็นผลบวกกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ บวกด้วยตัวนี้คือ สี่ ลบด้วยก้อนนี้คูณกันนะครับก็กลายเป็น สี่นะครับลบสี่ ตรงนี้ยังไม่ทำอะไรนะครับบวกหนึ่ง คอสสามสิบองศาก็คือรูทสาม ส่วนสอง โอเคนะครับรูทสามส่วนสอง ทีนี้ก้อนนี้ก็เป็นสามนะครับบวกหนึ่งก็กลายเป็น สี่ บวกด้วยสองรูทสามนะครับบวกด้วยตัวนี้คือ สี่นะครับลบด้วยวงเล็บทั้งก้อนนี้นะครับสังเกตดูดีๆสี่กับสองตัดกันได้สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ รูทสามนะครับคูณกันกับรูทสามก็กลายเป็น สามนะครับอ่าแต่รูปนิดนึงตัวนี้สองรูทสามคูณเข้ามานะครับกลายเป็นสาม บวกด้วย เอารูทสามคูณเข้ามากลายเป็น รูทสาม นะครับเป็นรูทสามโอเคจัดรูปนิดนึงนะครับทีนี้จัดรูปนิดนึง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ สี่นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ บวกสองรูทสามนะครับตัวนี้กระจายเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็น ลบด้วยนะครับลบด้วย หกลบด้วยสอง รูทสามกระจายเข้าไปนะครับ พิจารณาดูแล้วแปดลบหกได้เท่ากับ สองนะครับบวกสองรูทสามลบสองรูทสามหายนะครับ a ยกกำลังสองเท่ากันกับสองเพราะฉะนั้น a เดียวของเราก็เท่ากันกับรูท สอง นั่นเองครับ